สัตว์นรก เดรัจฉาน เปรตวิสัย มนุษย์ และเทวดา เป็นภพภูมิที่มีการซ้อนกันอยู่เนืองๆ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาพบกับเรื่องราวความลี้ลับ สถานที่สามแห่ง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์เรา สถานที่แรกซึ่งก็คือป่าคำชะโนด หลายคนคงเคยรู้จักกันมาบ้างแล้ว ตามความเชื่อที่ถูกกล่าวขานกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์เรา ซึ่งมีผู้คนแวะไปกราบไหว้บูชาอย่างไม่ขาดสาย พญานาค ความเชื่อที่อยู่คู่คนไทยมายาวนาน แม้ในพระพุทธศาสนาก็มีการกล่าวถึงพญานาคเล่าขานสืบต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ความอาถรรพ์ลึกลับซับซ้อน เชื่อว่าหลายคนยังคงค้นหาคำตอบกันต่อไป ว่าสิ่งที่เราพบเห็นกับตำนานที่เราได้ฟังมานั้น มีความจริงมากน้อยเพียงใด วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม ย้อนรอยสถานที่ซึ่งมีความเชื่อกันว่าเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์เรา พลังแห่งศรัทธา ป่าคำชะโนด สถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญผู้คนมากมายนับไม่ถ้วน นิยมมาขอหวยโชคลาภ ด้วยความเชื่อว่าเป็นดินแดนของพญานาคที่ให้โชคลาภแก่ผู้ที่เดินทางมากราบไหว้บูชา ดินแดนแห่งนี้ถูกปกปักรักษาโดยพญานาคราช ป่าคำชะโนด หรือวัดสิริสุทโธ ตั้งอยู่ในอำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี มีลักษณะเป็นเหมือนเกาะลอยน้ำที่เต็มไปด้วยต้นชะโนด ตามตำนานเล่าขานถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดังเช่น มหาเทพนาคา สะพานรูปปั้นพญานาค บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ และต้นมะเดื่อยักษ์ อีกทั้งยังมีเหตุการณ์น่าเหลือเชื่อที่ครั้งหนึ่ง อำเภอบ้านดุงเคยถูกน้ำท่วม แต่น้ำบริเวณป่าคำชะโนดก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตำนานได้กล่าวว่า เนิ่นนานมาแล้ว มีดินแดนที่เรียกว่าหนองกระแส หรือหนองแส เป็นดินแดนเมืองพญานาคที่แบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่งถูกปกครองโดยเจ้าพ่อพญาศรีสุทโธ อีกส่วนหนึ่งเป็นของเจ้าพ่อสุวรรณนาค ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีข้อตกลงในการออกหาอาหารกันว่า ถ้าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดออกไปหาอาหาร อีกฝ่ายจะต้องไม่ออกไป เพื่อไม่ให้เกิดการทะเลาะกัน เมื่อหาอาหารมาได้จากนั้นค่อยนำอาหารมาแบ่งสรรปันส่วนกัน แต่แล้วเหตุไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ทั้งสองฝ่ายเกิดเรื่องบาดหมางกันเกี่ยวกับการแบ่งสรรปันส่วนอาหาร จนทำให้ทะเลาะกันกลายเป็นศึกสงครามรุนแรงเรื่องดังกล่าวจึงได้ไปถึงหูของพระอินทร์ท่านจึงตัดโองการให้นาคทั้งสองแข่งกันสร้างแม่น้ำให้ไปถึงทะเล โดยมีดงพญาไฟกั้นไว้ห้ามรุกรานกันหากฝ่ายใดชนะจะได้ปลาหมึกไปครอง ในที่สุดพญาศรีสุทโธได้สร้างแม่น้ำโขงเสร็จก่อนท่านเป็นฝ่ายชนะจึงขอพระอินทร์ให้มีทางขึ้นลงระหว่างเมืองบาดาลกับโลกมนุษย์ จากนั้นมาคำชะโนดได้ถูกปกครองโดยพญานาคราชปู่ศรีสุทโธโดยมีองค์แม่ศรีปทุมมานาคราชเทวีเป็นพระชายา ชาวบ้านในแถบนั้นมักจะเรียกกันว่าเจ้าปู่ศรีสุทโธและเจ้าย่าศรีปทุมมา ซึ่งเจ้าปู่ศรีสุทโธ จะมีวรกายสีเขียวมรกตมีเศียรสีทองแผงเศียรได้เก้าเศียร ส่วนย่าศรีปทุมมาจะแผงเศียรได้ห้าเศียร โดยศาลของเจ้าปู่จะอยู่ด้านในของป่าคำชะโนด ในปัจจุบันนี้มีผู้คนจากทั่วสารทิศเข้ามากราบไหว้อย่างไม่ขาดสาย พญานาคจึงเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์เชื่อว่าสามารถเข้าถึงทรัพย์ในดินสินในน้ำกันได้เหลือเชื่ออย่างอัศจรรย์ใจ ชาวบ้านเชื่อกันว่า ถ้ามาสักการะบูชาแล้วจะนำซึ่งโชคลาภเงินทอง และประสบความสำเร็จทุกประการ ทำให้ผู้คนไปกราบไหว้กันอย่างล้นหลามในทุกๆวัน บริเวณสะพานรูปปั้นพญานาค ใครที่เดินทางมาคำชะโนดจะพบกับสะพานรูปปั้นพญานาคสองตัวเจ็ดเศียร เชื่อกันว่าที่จุดกึ่งกลางสะพานจะเป็นรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ต่อมาคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือเรียกว่าบ่อคำชะโนด เป็นจุดที่มีความศักดิ์สิทธิ์ เป็นบ่อที่มีน้ำไหลจากใต้ดินออกมาระดับน้ำจะไม่เคยลดหรือเพิ่มเลยเท่าเดิมตลอด ก็เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาลอีกเช่นกัน บางคนได้นำน้ำมาดื่มกินและลูบตามร่างกายเพราะเชื่อว่าช่วยรักษาโรคได้หรือตักน้ำใส่ขวดและเก็บกลับบ้านไปสักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ต้นมะเดื่อยักษ์ที่คำชะโนดมีอายุกว่าร้อยปีเชื่อกันว่าถ้าใครได้มากราบไหว้สักการะบูชาจะได้โชคลาภเงินทองค้าขายร่ำรวยบ้างก็มาถูผิวต้นมะเดื่อยักษ์แล้วได้หวยกลับไปเสี่ยงดวง ต่อมาคือจุดเชื่อมต่อแห่งที่สองระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาล ซึ่งก็คือวัดอาหงศิลาวาส วัดอาหงแต่เดิมเคยเป็นเพียงสำนักสงฆ์ ส่วนสถานที่ก่อตั้งนั้นยังเป็นลักษณะเต็มไปด้วยต้นไม้หนาทึบ เป็นสำนักสงฆ์ในป่า ตอนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ได้รับการบูรณะซ่อมแซมโดยหลวงพ่อลุน หลังจากท่านหลวงพ่อลุนได้มรณภาพไปแล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ก็ไม่มีพระภิกษุรูปไหนมาอยู่เป็นประจำ จึงเป็นแต่เพียงที่พำนักสงฆ์ชั่วคราวของพระธุดงค์ที่เดินทางผ่านมาเพียงเท่านั้น ต่อมาจนกระทั่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เมื่อหลวงพ่อสมานเจ้าอาวาสวัดบุญเรืองสุวรรณาราม อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ท่านได้แวะไปพบเห็นสภาพที่ค่อนข้างรกร้าง ท่านจึงได้พาคณะสาธุชนผู้ศรัทธาเข้าร่วมบูรณะวัดนี้ และตั้งชื่อวัดให้ใหม่ว่าวัดอาหงศิลาวาส วัดอาหงศิลาวาสตั้งอยู่บนพื้นที่บ้านอาหง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ ริมฝั่งแม่น้ำโขงบริเวณแก่งอาหง เป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่จากฝั่งไทยถึงฝั่งลาว มีความยาวประมาณร้อยกว่าเมตร วัดอาหงศิลาวาสเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งในจังหวัดบึงกาฬ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม พื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงเป็นแนวโค้งยาว มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อพญานาค บริเวณหน้าวัดอาหงแห่งนี้เล่าต่อกันมาว่า ถัดไปทางฝั่งลาวใกล้กับจุดที่เป็นสะดือแม่น้ำโขง มีถ้ำใต้โขดหินใหญ่อยู่ใต้น้ำ ซึ่งเป็นที่อาศัยของปลาบึกและเป็นที่ชุมนุมของเหล่าพญานาค ซึ่งในช่วงวันออกพรรษา เพื่อมารวมตัวกันทำบุญด้วยการปล่อยลูกไฟเป็นพุทธบูชาร่วมกับมนุษย์ ทำให้สถานที่แห่งนี้มีลูกไฟ หรือที่เรียกกันว่าบั้งไฟพญานาคโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำเป็นจำนวนมาก บริเวณหน้าวัดคือจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขง ซึ่งมีความลึกประมาณสองร้อยกว่าเมตร บริเวณนี้จะมีน้ำไหลเชี่ยววนจนเป็นรูปกรวย หากมีพวกเศษไม้ใบไม้หรือวัตถุเล็กๆติดอยู่ จะถูกกระแสหมุนวนเป็นรูปกรวยนานประมาณยี่สิบกว่านาที แล้วจึงหลุดเคลื่อนที่ไปในที่อื่น เมื่อมีกระแสน้ำไหลเชี่ยวมาอีกก็จะต่อตัวเป็นรูปกรวยขึ้นมาใหม่เกิดสลับกันไปมาตลอดทั้งวัน กระแสน้ำที่หมุนเป็นรูปกรวยนี่เอง จึงทำให้มีชื่อเรียกว่าสะดือแห่งแม่น้ำโขง ในช่วงเดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคมของทุกปี จะสามารถมองเห็นแก่งอาหงคือแก่งหินกลางลำน้ำโขงปรากฏขึ้นมาเหนือน้ำ มาถึงจุดเชื่อมต่อแห่งที่สามระหว่างโลกมนุษย์กับเมืองบาดาลนั่นก็คือถ้ำดินเพียง ทางเข้าเมืองบาดาลสู่ภพพญานาค วัดถ้ำศรีมงคล หรืออีกชื่อเรียกก็คือถ้ำดินเพียง ตั้งอยู่ที่บ้านดงต้อง ตำบลผาตั้งอำเภอสังคมจังหวัดหนองคาย สถานที่แห่งนี้มีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคจนหลายๆคนต้องเดินทางไปกราบไหว้เพื่อขอพรโชคลาภกับพญานาค ภายในถ้ำจะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลามีลักษณะเป็นโพรงให้เดินลอดผ่านเข้าไปได้ ลักษณะของถ้ำดินเพียง จะคล้ายกับเมืองบาดาลโดยมีจุดเชื่อมต่อกับลำน้ำโขงของพญานาคตามความเชื่อของชาวบ้านเล่าขานสืบต่อกันมา ตำนานกล่าวไว้ว่าที่นี่เป็นทางเข้าออกของธิดาพญานาคซึ่งได้มาหลงรักเจ้าชายในเมืองมนุษย์ เมื่อถึงวันออกพรรษาธิดาพญานาคก็จะต้องกลับเข้าสู่ภพภูมิเมืองบาดาล เมื่อเจ้าชายในโลกมนุษย์ได้ตามไปพบเข้าถึงได้รู้ว่าคนรักของตนเป็นพญานาค เจ้าชายในเมืองมนุษย์เลยขอตัดขาดจากธิดาพญานาค ถ้ำแห่งนี้ยังเป็นเส้นทางที่พระธุดงค์ผู้ถือศีลบารมีแก่กล้าเดินทางมาจากฝั่งลาว โดยลอดเข้ามาแม่น้ำโขงมายังฝั่งไทย เรื่องลี้ลับนี้มีอยู่มากมายที่ให้ต้องพิสูจน์กันต่อไปกราบสวัสดีครับ